ไหนมีอะไร
ถ้าง่วงอ่ะก็ไปนอนก่อนไป
ทำไมยังไม่เห็นวี่แววพี่ก้านที่จะพาพี่พยับจ้อยกับจีนมาเลยล่ะครับ
จริงๆอ่ะ ป่านนี้มันน่าจะเสร็จแล้วนะ
เสร็จอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่คือข้าหมายความว่า คงจะช่วยเพื่อนเองเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ย ดึกดื่นป่านี้ยังเห่าอยู่ได้เว้ยไป
พ่อ
เฮ้ย เสียงเหมือนไอ้ก้านเว้ย
พ่อข้าเอง
เฮ้ยไอ้ก้านเฮ้ย
นี่ โอ้ยหมด
แล้วเองไปทำอะไรมาวะฮะถึงเปลือยอย่างเงี้ย
เปลือยเนี่ย แล้วพี่พยาบจ้อยกับจีนมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยขอข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะ ข้าหนาวจะแย่อยู่แล้วพ่อ
ก็คือสิแล้วเองจะนั่งทำไม
อ้าวอุ้ย หลับตาก่อน หลับตาสิ อย่าเพิ่งลืมตานะ
เอา เอาหมดกัน เอา เว้ย
ไปยังอ่ะ
ไปแล้วครับ
น่าสงสารพี่ก้านเนาะ
แต่เมย์ว่ามันน่าแปลกอะ
แปลกยังไงเหรอ
ก็พี่ก้านอะเขาไปช่วยพี่พยับจ้อยกับจีนแต่ทำไม ผีที่เฝ้าสมบัติอะ ถึงกับต้องฆ่าลูกน้องพี่ก้านด้วยล่ะ
ไม่แปลกหรอกผีมันก็คิดว่าพี่ก้านน่ะจะมาขโมยสมบัติของมันไง
แต่ผีอะ มันก็จะรู้เจตนาที่แท้จริงของพี่ก้านนะ อย่างมากก็แค่ออกมาหลอก ไม่น่าทำร้ายกันถึงตายเลย
นี่ เมย์หมายถึง พี่ก้านลูกน้องสองคนเนี่ย จะไปขุดหาสมบัติเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆงั้นเหรอ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราเลิกเถียงกันดีกว่า ในเวลาแบบนี้ ทำไมต้องพูดถึง ผีด้วยล่ะ
จริงด้วยอ่ะ พวกเธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่า ถ้าพูดถึงผีเนี่ย ผีมันก็จะมานะ
จ๊ะเอ๋ ผีอะไรนี่ค่อยเอง What happened ฮะ
เสียงมิสเตอร์ดีนี่
ก็เสียงค่อยไง เบิ่งกันให้จ๋าๆเลย นี่
นายเนี่ยนิสัยแกล้งคนไม่เคยเลิกเลยนะก็เห็นอยู่พวกเรากลัวอยู่อะเล่นพี่เลนไปได้
แค่นายมาตอนมืดๆนะแล้วก็ยิ้ม อุ้ย ก็น่ากลัวจะตายอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องลงทุนขนาดนี้เลย
เล่นอะไรก็ไม่รู้ตกใจหมดเลยนะ
จริงด้วยครับพวกเราอะไปนอนกันเถอะ
ใช่ปล่อยให้เขาสนุกไปคนเดียว